มาชมกันต่อครับ ตอนนี้ช่างเจกำลัง ทำขายึด ปลายท่อ S อยู่นะครับ จับกี่จุดครับช่างเจ
จับสี่จุดครับผม
สี่จุดหนึ่งสองสาม
ห้าจุดตัวหน้า
ยี่ไม่ใช่สามบ่
สี่จุดเหรอสี่จุด
ที่จับไม้นี่นะ
ครับสามจับใหม่สามเดี๋ยวรอดูอันนี้ก่อน
รอดูตรงปลายตรงนี้ก่อนใช่ไหม
ครับ
ว่ามันจะสั่นไหม ตรงนี้ก็เดี๋ยวให้ดูว่ามีจุดไหนบ้างครับ ที่จับ ตรงนี้หนึ่งครับนี่ ขึ้นไป ฝากน็อตอยู่กับเนี่ยครับ ตรงแท่นถังลมจิฟฟี่ครับ เหล็กเส้นจับลงมาตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด เอ๊ะผมงงตรงนี้อ่ะ
ตรงนี้ต้องเชื่อมครับไม่มีรู
ตรงนี้ทำไมต้องทำยาวมาอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
นะครับ
ไอ้ตัวตรงเนี้ย ถึงแค่ตรงนี้ไม่ได้ปะแล้วก็ยิงไปนู่นไปนู่น
เอาเอาเสียงครับเอาเสียง
อ๋อ ถ้ามันสั้นมันเป็นยังไง
มันไม่ค่อยดันครับ
นี่ เป็นอย่างนั้นอีก ทุกคันจะทำอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ต้องทำทุกคันจะแบบนี้เลย
อ๋อ
ถ้าซื้อสำเร็จนี่แค่นี้
บอ
ตัวสวมมันนะเห็นไหม
อ่า
ตรงนี้อันนี้ก็ห้าเซนห้าเซน
อ๋อ
ครับ
ตัวสวมมันอยู่แค่ตรงนี้
ครับ
นอกนั้นของติดรถมา
ครับ
อ๋อ ทุกวันนี้มันมีขายได้สำเร็จเนาะ
ครับ
เดี๋ยว เราจับสามจุดปุ๊บจะติดเครื่องดูก่อนใช่ไหม
ครับ
ว่ามันจะสั่นไหมถ้าสั่นก็ต้องจับตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ แต่ถ้าจับตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยสวย วันนี้ลุยงานคนเดียวเลยครับ ช่างเจทำท่อมากี่ปีแล้ว
โอ้ถ้ารวมตั้งแต่ฝึกงานก็ สิบสี่สิบห้าปีแล้วครับ
โอ้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แต่อายุสิบห้า
อายุสิบห้าเลย
ครับ
โอ้
จะเรียนโตพ่อแม่ไม่ค่อยมีอะไรเนาะแต่ก่อน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้เรียน แล้วก็จบปุ๊บก็มานี่เลยเรียนกศนเอา
อืม เรียนกศน แต่ก่อนไปทำอยู่ไหนนะ
อยู่เฮดเดอร์
อะไรนะ
อยู่ประคนชัยเฮดเดอร์
คนใช้เฮดเดอร์
ฝึกงานอยู่นั่นสิบสามสิบสองปี
สิบสองปีเลย
ครับสิบสองปี
โอ้ก็เลย ออกมาเปิดอู่ตัวเองเลยเนาะ
ครับ
นี่ครับคนเราก็ต้องมีขยับขยายบ้างครับ อยากเป็น
แข็งแข็งโป๊กเลยนี่
เท่าแก่ตัวเองก็ เปิดอู่ครับ รับงานเองเลยช่วงนี้ก็งานเยอะ ช่างเจนี่ดังเลย แถวนี้นี่ รถแต่งส่วนมากหกล้อสิบล้อจะมาทำอยู่นี่ครับ เพราะว่าติดเส้นสองสี่ใครผ่านไปผ่านมาก็ มีทั้งลูกค้าภาคใต้ก็มีเนาะ
ครับนี่อยู่
<laughs> ลูกค้าภาคใต้ก็คือพวกไอ้รถล่องเนาะ
ครับ
รถล่องขับผ่านไปผ่านมาก็จอดแวะถามครับ วันไหนว่างเออทำตัวนี้ได้ไหมนัดกันมาวันไหนวันไหน มานัดกันได้ก่อนนะครับ ครับช่างเจ ท่อไอเสีย ทำหมดครับทุกวันนี้ทั้งติดตั้งบังฝุ่น ทำแผงไฟราวไฟสปอตไลท์หน้า ราวไฟสปอตไลท์ข้างหน้าจัดทรง ทุกวันนี้น่าจะ ทำแบบเป๊ะๆแล้วแหละติดตั้งบังฝุ่นก็เป๊ะแล้วทุกวันนี้ แต่ก่อนตัดผิดตัดถูกเนาะ
แต่ก่อนตัดผิดจะซื้อให้เขาไหม
อืม ทีนี้วัดแบบเป๊ะๆแล้วทีนี้ อันนี้ก็ทำตัว ยึดสุดท้ายแล้วตัวนี้ เป็นตัวสวมที่สวมครับ สวมแล้วก็จับรัดไปในตัวตรงนี้เลย มีขาไหมตัวเนี้ย
ไม่มี ยังมีตรงนี้ทีเดียว
ฮะ อย่าบอกว่าต้องทำขาอีก
ไม่ได้ ต้องเชื่อมอีก กลีบเลย ไม่ตัด ทำนี้
มุดเข้ามุดออกสามสี่รอบ เหนื่อยเลยแหละช่างเจ ไม่ต้องใส่บังฝุ่นนะ
ให้มันช่วยสั่นสะเทือนเลย
ยาง ช่วยสั่นป่ะ
ใส่ลูกยางมันชอบเตะเลย
อ๋อ มันก็มีประโยชน์เหมือนกันนั้นเนี่ย
ก็เลยไม่สั่งมา ดัดลูกยางมารุในกระจายหมด
โอ้
ดัดบางฝุ่นเราทนอยู่ได้เป็นปี
เออบางฝุ่นอยู่นาน ใส่ยางเดี๋ยวมันก็กรอบมันก็เสียแป๊บเดียวแหละ
ครับ บางฝุ่นมันมีใหญ่นะ
อืม เอาตัวสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะได้ลองติดเครื่องดูครับ สั่นไม่สั่น ช่างเจอยู่ตรงนี้กี่ปีแล้ว
ถึงสองปีแล้วครับ
สองปีป่ะ
ครับ อยู่ในบ้านปีกว่า แต่ก่อนทำอยู่แต่บ้านเด้อยู่กับช่างเอียวอะไรเอาเอารถไปทำแต่ก่อน
อืม
ทำไปทำมากับป้าฟ้องร้องเขาไอ้ระบึ้น
ฮะ
ช่วยฟ้องบังถนนบังถนนพัง
ที่ไหน
ในหมู่บ้านนี่เลย
นี่
ตั้งแต่สารพัดเลย
พังแบบไหนเป็นอะไรพัง
เนี่ยซอยหนองเตี้ยจ้ะนะ
อ่า
แต่รถเขาผ่านไปผ่านมามันไม่สะดวกมันต้องจอดทำข้างถนน
อ๋อ เขาก็เลย อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ โรงเรียน
โรงเรียน
ได้อยู่ตรงนี้เหมาะเลยเนาะ
บาท
พอดีเลย
ได้ไหม
ติดถนนใหญ่ด้วยได้ยินข่าวว่าสี่เลนจะมาทำอีก หมดพื้นที่จอดเลยบัดนี้
ซื้อยิ่งตะเคบเลยวันนี้
แน่นแล้ว
นั่นแล้ว
เอา
ลุ้นกัน ไม่สั้นหรอกมันมีท่ออ่อน ถ้ามันมีท่ออ่อนนี่โอ้โหต้องจับแบบ สุดเลย
มันจะทางมาไหมนี่ ปล่อยเชือกมันจะทางออกมาไหมนี่
ไม่ทางแล้วครับอยู่เดิมเลย
นี่
ตอนนั้นเราไม่ได้ทำขาย
อ๋อ
ยิ่งปล่อยเหยทาง
ทางนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอกพอดีแหละพอดีเลยวะ <coughs> เสร็จเรียบร้อย นี่ นี่ครับประมาณนี้ครับ ทรงนี้เลย บางคนก็ชอบท่อเอสบางคนก็บอก
มาก็เตียวฮะ
ชอบขึ้นหลังหัวเก๋ง
เดี๋ยวใส่เหมือนพูดเลย
ฮะ
เดี๋ยวใส่เหมือนดินดวนเลย
โอ้เยอะจัด
<laughs> ใส่ออกข้างแล้วอันหนึ่งใส่ตรงนี้เรียงแล้วขึ้นหัวอีก
<laughs>
โอ้ อลังการงานสร้างนะ
เยอะโพดเยอะโพด เอาลองลองลอง โดนยางไหม
ไม่รู้
เอาไม่เอาสายเชื่อมออก
เดี๋ยวไว้ก่อนเผื่อสั่น
ได้ละ โอ้ ฮะ ดังอะไรช่างเจ
เออนู่นรถดึง
ฮะ อ๋อปล่อยปล่อย ตัดสายรัดออกมันดึงขึ้นบนดิ เออ ผมก็นึกว่าเสียงเทอร์โบทำไมมันดังเซตแท้
ลองเบิ้ลดู
เบิ้ลดูสิ
มันจะออกเสียงใหญ่ๆเบอร์ยาวอ่ะครับ
เออเออ เบิ้ลหน่อยดิ
มันออกเสียงใหญ่ๆ
อืม ทงเบิ้ลตัดดูเบิ้ลตัดดู
สั่นเลย
ฮะ เป็นไรไหม
ที่จับเลยสั่นเลย
สั่นแรงบ่
ครับ
โอ้ยังสั่นแรงอยู่ครับ เอาเบิ้ลตัด โอ้ <laughs> สั่นอยู่สั่นแรง ต้องจับแหละไม่ได้
สั่นในตรงปลายเห็นไหม
เออ
จับดอกตรงปลาย
กระพือเลย
อ้าวดับเลยครับ
ดับเลย โน่นดึงตัวนั้นอ่ะ สั่นแรงครับไม่ไม่ได้ครับ โอ้สั่นปลายเลยอะ ต้องจับอีกตัวหนึ่ง ไม่ผ่านไม่ผ่าน ต้องจับตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้ เอ๊ะติดเครื่องแป๊บเดียวเอง ร้อนเลยอะ <laughs> เดี๋ยวจะทำขาจับตรงนี้ครับ นี่มันไม่สั่นดิ มันก็สั่นไม่แรง ดันขึ้นสักหน่อยเด้อ โอเค ดันปลายขึ้นจังหน่อย ยกปลายขึ้นสักหน่อยเด้อ พอดีแล้ว อะไร โอ้ โน่นโน่นอยู่ข้างหลังนน <coughs> รถใครวะเมื่อกี้
ไอ้ ณโชติ เสกริน หนึ่ง
ขึ้นอีก และ
รับจุลชัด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 
<laughs> บีบได้ไหมล่ะ
อืมเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เอาติดเครื่องดู เฮ้ย <coughs> ติดเบ็ดฮะ เอาเด็ดเลย
น่าธนาบัตร
มาชมอีกครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วยึดสี่ตัว ปิดฝาให้ด้วย
นิ่งเลยเลย
อือ เบิ้ลหน่อยดิ เบิ้ลหน่อยดิ ว้าวเดี๋ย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 วโดนช่างโดนช่าง <laughs>
เอา
เอา เออ
เสียง ปัดฟิวปัดฟิว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไม่มีสั่นเลยทีนี้ นิ่งเลยอ่ะ โดนยางไหม กูโดนยางว่ะ นิดหน่อย คงลองเบิ้ลหน่อยดิเบิ้ลหน่อยหน่อยนิดหน่อย
เอาเลย เอาเลยนี่ไปคนนี้
นิดหน่อย โดนนิดหน่อย
นั่นไอเวียเฉยๆนี่นี่นี่ยิง
ไอ โดนไออยู่
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว
นี่ยิงมานี่เลย เรียบร้อยครับ ส่งงานครับ ปลายท่อ S โดยช่าง J ช่าง J จัดให้ อ่ะ
ไล่เอ๊ะ
ย้อนแสง หอนยาวๆครับ
โอเคครับ ตรงนี้ก็จอดไว้ที่นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ ช่างเจ ทำชายล่างกันชนครับพรุ่งนี้ ชายล่างตรงนี้ ใส่แป๊บข้างล่างกันชนนี่ครับ ห่อมานี่เลยยาวมานี่เลย ยาวมาถึงนี่เลย แล้วก็ใส่แผ่นเลสลงไปตรงนี้ครับ ข้างล่างตรงพักเท้าเหยียบชายล่างครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นี่ก็ลาทุกท่านเท่านี้แล้ว ก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ